เป็นกำลังใจให้น้องบาสนะ เห็นว่าหมอปลาเนี่ยไปประกันตัวน้องแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องอายุเกินสิบแปดยัง ถ้ายี่สิบแล้วก็โอเคว่าก็ต้องสู้กันนะตั้งแต่ชั้นตำรวจ นะครับ ชั้นอัยการศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา นะครับ ทางฝั่งนู้นก็ต้องบอกพยายามฆ่าอยู่แล้วนะครับ พยายามฆ่าอยู่แล้ว แต่ก็มันยังพอสู้ได้นะครับ พอสู้ได้นะครับ ถ้าหมอปลา มีลงหลักประกงหลักประกันอะไรไม่พอก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ ผู้ช่วยสสเนี่ยประกันตัวได้อยู่นะครับ ดูว่าวงเงินประกันเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าน้องบาสถ้าน้องบาสหลุดคดีนี้มาได้นะครับ มาเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคได้นะ พี่ชอบมากคนอย่างน้องใจถึงนะฮะใจถึงดี สดดี อย่างน้อยเนี่ยมาเดินตามพี่ในสภาเนี่ย มีใครมาหาเรื่องพี่เนี่ย น้องก็ใส่ก่อนได้ พี่พี่แม่งชอบอ่ะ
ก็วันนี้เพิ่งเปิดมาดูข่าวไอ้อะไรนะครับ ตกกระแสกันแต่กันตอนนี้ตามกระแสอยู่ครับไอ้นักเลง หรือนักเลงหรือไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่นักเลงนะครับ ผมว่าเป็นหมาที่เลื้อนมากครับหก ไปหกคนไปเคว้งของใส่บ้านเขาแล้ว มาอ้างว่าไปเคลียร์ไปเคลียร์ส้นตีนส้นอะไรเนี่ย ผมว่าชีวิตผมก็ผ่านมาเยอะนะ ลุยฟันรันแทงผมก็ผ่านมาเยอะนะ ถ้าคนจะเคลียร์จริงอ่ะนักเลงอ่ะไปตัวตัวเลยคนเดียวคุยไม่ได้ก็หมัดแบงกันเลย แล้วออกมาให้หัวกระแสอะไรเงี้ยบอกไปเคลียร์ไปเคลียร์ว่าผมผมฟังไม่ ขี้เลื้อนอ่ะ เขาขี้เลื้อนเลยอ่ะ เห็นแล้วขึ้น ผมเข้าใจน้องเขาเลย ถ้าเป็นผมอ่ะ มันต้องมีชีวิตกลับไปทั้งหมดอ่ะ มาเคลียร์ส้นตีนอะไร เคลียร์เหี้ยหกตัวไอ้สัตว์ ชิบหาย มึงก็กล่าวมาล็อกเขาแล้วก็ทื่อเขาอะไรเหี้ยพวกมึงไอ้กระจอกไอ้สัตว์ เจอมานี่มาลพบุรีนี่ ไอ้ชิบหาย แล้วไปให้สัมภาษณ์ตัวเองไม่ผิดโอ้โหไอ้เหี้ย มองไงหืม หมันหน้าพวกมึงชิบหายกระจอกไอ้พวกหมา ขี้เลื้อนไอ้เหี้ย
เลื่อนดูข่าวแล้วแม่งหมั่นเขี้ยวอ่ะแหมมีการไปโพสใน เฟซบุ๊ก เหรอจะเอาคืนทำบาสไม่ได้จะไปเอาคืนกับแม่บาสเหรอ นักเลงจริงๆเลยพวกมึงอ่ะ แหม จะยกพวกไปบ้านหมอปลางี้เหรอ มึงไปเหอะเมืองเพชรบุรีอ่ะ มึงอย่าลืมนะเว้ยหมอปลาเขาอ่ะมือปราบสัมภเวสี พวกมึงอ่ะเป็นสัมภเวสีไอสัตว์ กูไม่อยากจะด่าหยาบๆแล้วนะ ยังไม่จบอีกใช่ไหม กระแสสังคมมึงไม่ได้อ่านเลยเหรอมึงไม่ได้ดูเลยเหรอ พวกมึงอะผิดไปหาเรื่องเขา ยังไม่ยอมรับความจริงกันอีกเหรอ นักเลงมากเหรอ เก่งกันจังไอสัตว์นู่นไปอยู่สามชายแดนภาคใต้นู่น แหม่เห็นแล้วขึ้นเลยแล้วไปพานอะไรกับแม่บาสบาสแม่บาสเกี่ยวอะไรด้วย ฮะมีไปข่มขู่อะไรเขานักหนา เป็นหมาเหรอสัตว์ขู่จังหรือเป็นฮะ
ในบ้านไม่ต้องออกไป นะศาลฎีกาบอกว่าไม่มีกฎหมายให้อำนาจบาสถือมีดออกไปแล้วก็ไปวิวาทกันอันนี้คือถ้าพูดถึงแนวคำพิพากษาศาลฎีกา แล้วก็ที่เราไปดูรายการโหนกระแสดูข่าวโอ้ยคนนั้นลงมือก่อน ไอ้หกคนลงมือก่อน ทุบตีทำร้ายร่างกายจนแขนบาสหักอะไรก็ว่าไปบาสบาสโดนตีก่อนบาสสู้ไม่ไหวบาสก็เลยเขวียเอาเอามีดแขว่งไปแขว่งมาบาสเอาแขว่งซ้ายแขว่งขวาเพื่อเอาตัวรอด นะเราดูดูรายการโหนกระแสผมดูแล้ว นะวันก่อนผมก็ออกรายการโหนกระแสเนี่ยเรื่องนี้แหละ นะบาสเอามีดแกว่งไปแกว่งมานะถ้าบาถ้าบาสไม่ตีพวกนั้นก็ลุมตีลุมตีบาสก็ต้องตายแน่เพราะบาสคนเดียวไอ้นั่นหกคนนะดูจากคลิปก็เห็นชัดเจนต่างๆนี่คือรายการโหนกระแส และก็รายการอมรินทร์ทีวีก็ไปในแนวเนี้ย แกว่งมีดไปแกว่งมีดมาแกว่งมีดไปแกว่งมีดมานะนะนะแล้วก็เหตุที่ต้องแกว่งเพราะอะไร อ่าหกคนนั้นก็ลุมตีตีตีเอากระถางกระเถิงต้นไม้ โยนอะไรก็ว่ากันไป นะเนี่ยว่ากันไปนะ นะอ่านะเนี่ยโดนนู่นโดนนี่อะไรกระถางต้นไม้อะไรอะไรต่างนะโดนตีแล้วก็มีคนบอกเอาตีมันเลยตีมันเลย บาสก็เลยต้องไปไง นะครับ ต้องแทงมันเพราะอะไรเพราะถ้าไม่แทงบาสก็ตายบาสต้องมีสิทธิ์ในการที่จะรักษา